ทีมธนูนะคะ ทีมธนูลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ราศีธนูนะคะในเดือนมิถุนาเป็นอย่างไรนะจะเกิด full moon ในราศีของคุณนะคะเป็นเดือนที่มีความสำคัญกับคุณในเรื่องของความคิดจิตใจแล้วก็อารมณ์ของคุณนะอาจจะถึงความถึงการตกตะกอนบางอย่างความเข้าใจบางอย่างของคุณในเดือนนี้นะคะอ่ะทีม ทีมธนูได้ไพ่ The Fool นะคะธนูนะคะไพ่ใบนี้มันเหมาะกับ energy ของคุณมากๆนะคะเป็นเป็นดาวยูเรนัสนะคะมฤตยูนะคะเดือนนี้นะคะปล่อยจอยปล่อยไหลนะคะอย่าไปคาดหวังอะไรเขาบอกว่าถ้าเราไม่คาดหวังเราก็ไม่ผิดหวังแต่การไม่คาดหวังอ่ะมันเป็นการเหมือนกับว่าอยู่กับปัจจุบันแล้วเราก็โฟกัสว่าอะไรจะเข้ามาเราเปิดรับหมดนะคะคุณแล้วคุณจะค้นพบเซอร์ไพรส์ดีมีข่าวดีๆมีอะไรเข้ามาให้เราเซอร์ไพรส์อย่างไม่คาดคิดแล้วเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราช่างเป็นคนโชคดีจริงๆนะคะหลายๆคนนะคะมีโอกาสได้เดินทางนะคะอาจจะไปนู่นมานี่ถ้าไม่ได้เดินทางไกลก็จะเป็นลักษณะของการไปนู่นไปนี่ไม่ได้หยุดเลยก็ถือว่าชีวิตไม่น่าเบื่อนะคะทีมทีมธนูนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ ได้เจอใครกระทันหันด้วยก็ได้หรือบางทีอาจจะเป็นได้โชคลาภเล็กน้อยหรือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าใจฟูนะของขวัญ การได้รับการสนับสนุนอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็ได้ไพ่ The Fool เนี่ยจะเป็นการได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ด้วยนะคะบางทีมันก็เป็นไพ่ที่เขาบอกว่าเสี่ยงโชคก็ดีเหมือนกันแล้วก็ฟลุกๆได้อะไรมาก็ดีเหมือนกันเลยนะคะทีมธนู